ทริคสามข้อสำหรับการร้องเพลงบนเวทีคาราโอเกะนะคะ เตรียมตัวยังไงให้ไม่พลาดทุกเวทีนะคะ ข้อแรกไปดูกันเลยค่ะ การเลือกเพลงนะคะ บางทีเวลาเราไปอยู่ที่บนเวทีเราจะนึกเพลงไม่ออก ดังนั้นเราควรจะมี list เพลงที่เราร้องได้ list เพลงที่เรามั่นใจเอาไว้ในโทรศัพท์มือถือตลอดเวลานะคะ ข้อที่สองค่ะ ขาตั้งไมค์ค่ะ เราสามารถดึงไมค์ออกจากขาตั้งไมค์อย่ายืนร้องกับขาไมค์นิ่งๆอย่างเดียวนะคะ มันจะทำให้การร้องเพลงของเราดูแข็งแล้วก็ไม่สนุกค่ะ การดึงไมค์มาจะทำให้เกิด movement และสร้างความสนุกให้กับผู้ชมได้มากขึ้นนะคะ ข้อที่สามค่ะ ขึ้นไปแล้วต้องทักทายคนดู ต้องมองเขา ต้องสบตาเขา ต้องคุยกับเขา เล่นกับเขา เพื่อเรียกความสนใจให้เขาสนใจเราก่อน เอาละค่ะ สามข้อลองเอาไปทำดูนะคะ เทคนิคการขึ้นเวทีคาราโอเกะง่ายๆค่ะ